ที ยู เอฟ ผู้นำและเชี่ยวชาญด้านอาหารทะเลที่มีแบรนด์ชั้นนำระดับโลก ตอนนี้นะคะก็เข้าสู่เดือนสุดท้ายของปีกันแล้วค่ะ ช่วงธันวาแบบนี้นะคะ อากาศเนี่ยกำลังหนาวเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม คิดว่าตอนนี้นะคะเรามาทำเมนูที่ทำให้เรารู้สึกอบอุ่น และก็ดีกับสุขภาพเราดีกว่านะคะ วันนี้ก็จะมาทำข้าวอบหม้อดินกันค่ะ เป็นสูตรง่ายๆนะคะ สไตล์รายการของเราเองค่ะ ส่วนผสมที่จะต้องใช้นะคะ ก็จะมีนี่เลยค่ะ มีกุนเชียงนะคะ มีกุ้งค่ะ มีซอสปรุงรส ข้าวสวยหุงเป็นตัวนะคะ รากผักชีค่ะ แล้วก็กับทูน่าสเต็กในน้ำเกลือค่ะ ตามด้วยนี่เลยค่ะ น้ำมันงา ขิง น้ำมันกระเทียมเจียว ผักชีต้นหอม เห็ดหอม เนยจืดนะคะ ผงกะหรี่ พริกไทย แล้วก็เกลืออีกนิดหน่อยค่ะ อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ที่จะต้องเตรียมในการทำเมนูนี้ขาดไม่ได้เหมือนกันเลยก็คือนี่ค่ะหม้อดินค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ เริ่มต้นเลยค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเจ้าทูน่าของเราเนี่ยแหละค่ะ มายีให้ละเอียดก่อนนะคะ บีบเอาน้ำออกให้หมดก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลย โอเคค่ะ เตรียมทูน่าของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมา เริ่มทำข้าวอบหม้อดินกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำมันกระเทียมเจียวลงไปค่ะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ วันนี้ใช้เป็นน้ำมันกระเทียมเจียวเพราะว่าจะช่วยให้ข้าวอบหม้อดินของเราเนี่ยมีความหอมและก็น่าทานมากขึ้นค่ะ น้ำมันร้อนแล้วค่ะคุณผู้ชม อย่างแรกเลย เดี๋ยวก็เอานี่เลยค่ะ กุนเชียงนะคะ ลงไปทอดค่ะ เสร็จแล้วก็เอาขึ้นมาพักไว้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยนี่เลยค่ะ กุ้งค่ะ นี่เลยพระเอกของเราเลยค่ะ ปลาทูน่าในน้ำแร่นะคะ หอมน่าทานมากเลยค่ะ แล้วก็ใส่กุนเชียงนะคะ กลับลงไปค่ะ ตามด้วยนี่เลยค่ะ ข้าวสวยนะคะ อันนี้เป็นข้าวเก่าหรือว่าข้าวสวยที่เราหุงเป็นตัวไว้แล้วนะคะ พริกไทยค่ะ ท้ายสุดค่ะ นี่ตกแต่งนะคะ ด้านหน้านิดนึงแล้วก็ใส่น้ำมันงาลงไปค่ะ น้ำมันงาเนี่ยจะช่วยเพิ่มความหอมแล้วก็เพิ่มรสชาติด้วยค่ะ ก็ผักชีต้นหอมนะคะ ใส่ลงไป ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะอบข้าวอบหม้อดินของเรานะคะ อีกสัก สองถึงสาม นาทีค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ให้กลิ่นของน้ำมันงากลิ่นของสมุนไพรเนี่ยมันระอุอยู่ข้างในข้าวอบหม้อดินของเราค่ะ แค่นี้เดี๋ยวเราก็พร้อมเสิร์ฟทานแล้วค่ะ หอมน่าทานมากเลยค่ะคุณผู้ชม หน้าตาก็น่าทานแบบนี้ล่ะค่ะ อร่อยแล้วก็มีประโยชน์กับสุขภาพกันด้วยนะคะ ลองไปทำทานดูนะคะคุณผู้ชม ยิ่งช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงวันพ่อด้วยอย่าลืมไปทำให้คุณพ่อทานนะคะ รับรองเลยค่ะว่าคุณพ่อหรือว่าคุณแม่แล้วก็ทุกคนเนี่ยจะต้องถูกใจแน่ๆเลยล่ะค่ะสำหรับเมนูข้าวอบหม้อดินวันนี้นะคะ และในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทั้งข้อมูลและผลิตภัณฑ์ดีๆจาก ซีเล็คทูน่า ในเครือ ที ยู เอฟ ค่ะ ช่วงหน้ายังมีสิ่งที่น่าสนใจรอให้คุณผู้ชมได้ชมอยู่นะคะ ติดตามค่ะ